สวัสดีครับวันนี้ช่างเด่นจัดให้นะครับ ดูนะครับ Ford Ranger นะครับแร็คพวงมาลัย น้ำเข้าแร็คทำให้แร็คพวงมาลัย เนี่ยมีปัญหา นะครับ ก็ทำให้โมดูลเจ๊งได้ ตัวนี้ โมดูลแร็คเสียได้นะครับ เกิด น้ำคราบน้ำเต็มเลยครับ Ford Ranger ลุยน้ำได้นะครับ ลุยน้ำได้ น้ำก็เข้าได้ <laughs> ติดต่อทีมงาน ช่างเด่นได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่พบเจอปัญหาเช่นนี้ นะครับ 086 813 2317